เปิดมาที่ภาพเจ้าเหมียว AI นามว่าพิกเซลกำลังมองปลาทองในโหลแก้วอย่างหวานซึ้ง โอ้ เจ้านภา ปลาทองของฉันช่างงดงามอะไรเช่นนี้ แต่แล้วเจ้าหมาจอมซนบรูโน่วิ่งพรวดเข้ามาเห่าเสียงดัง โฮงโฮงพิกเซล มาเล่นกันเถอะ พิกเซลเบ้หน้า บรูโน่ นายไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังมีความสุขกับนภาอยู่ บรูโน่ทำหูตก นภา ใครคือนภา พิกเซลถอนหายใจ นภา คือปลาทองของฉันไงเล่า รักแรกพบของฉัน บรูโน่เริ่มน้ำตาคลอ แต่ฉัน ฉันนึกว่านายรักฉันที่สุด ฉับพลันนภาในโหลแก้วก็ว่ายวนด้วยท่าทางตื่นเต้น ทำปากปุปุเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ปุปุ พิกเซลเอียงคอฟัง นภา เธอจะบอกอะไรฉัน นภา ปุปุ พิกเซล ฉัน ฉันท้อง พิกเซลตาโต บรูโน่อ้าปากค้าง ฮะ ปรากฏว่าสิ่งที่นภาพ่นออกมาไม่ใช่ไข่ แต่เป็นฟองอากาศจำนวนมาก บรูโน่หัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่านภา นายแค่ผายลม พิกเซลโกรธจัด บรูโน่ นายทำลายช่วงเวลาโรแมนติกของฉัน สรุป รักสามเส้าของพิกเซล นภากับบรูโน่จบลงด้วยความวุ่นวายตามสไตล์ เพราะบางทีความรักก็มาพร้อมกับกลิ่นแปลกๆ นั่นเอง